สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการหาความยาวเส้นโค้ง นะครับของงานไปลักษณะนี้นะครับ หรือว่างานเหล็กเส้น นะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ เวลาเราได้นะครับไฟล์กลางลักษณะนี้เข้ามานะครับ เวลาเราคลิกที่ผิวชิ้นงานนะครับ จะสังเกตได้ว่า มุมขวาล่างนะครับ เขาจะบอกแค่ตัว area นะครับ บอกแค่พื้นที่ โดยจะไม่บอก R หรือว่า diameter นะครับของชิ้นงานลักษณะนี้ วิธีการหานะครับขนาด ให้เรามาที่ 3D Sketch นะครับ 3D Sketch drop down ลงมานะครับ ในส่วนของ Operation นะครับ ให้เรามาเลือกใช้คำสั่ง ISO Parametric ตัวนี้นะครับ drop down ลงมานะครับ Operation นะครับ ISO Parametric เสร็จแล้วนะครับ Face นะครับ ให้เราเลือกผิวชิ้นงานนะครับ แบบนี้ Parameter นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนจาก U นะครับเป็น V V จะเป็นสีแดงนะครับ ให้เลือกเป็น V แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วส่วนต่อมานะครับ ส่วนของ Start Value นะครับ เราต้องการทราบขนาดนะครับ ความยาว นะครับ หรือว่าขนาด R ตัวนี้นะครับ จากเส้นนะครับ อยากได้ที่จุดไหนนะครับ R ใน R นอก หรือว่าจากกึ่งกลางแบบนี้ นะครับให้เราเลือกสมมุตินะครับ ผมใส่ start value เท่ากับ 1 เห็นไหมครับ เราจะได้ R ใน นะครับ ความยาวด้านใน นะครับ 0.5 นะครับเราก็จะได้กึ่งกลาง หรือว่าได้ R นอกแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะเอาจากตรงกลางเลยคือ 0.75 ลักษณะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูก เขาจะทำเป็นสเก็ตให้เรานะครับ ติ๊กถูกอีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วนะครับ วิธีการเช็คขนาดนะครับ คลิกขวา Analyze Geometry นะครับ เลือกโหมดไซส์นะครับ คลิกที่เส้นสเก็ต เท่านี้นะครับ เราจะได้ค่าแล้วนะครับว่า diameter เท่าไหร่นะครับ radius เท่าไหร่ แล้วก็ความยาวนะครับ length เส้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 303.3 มิล ประมาณนี้นะครับยังไงลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ